ขอแก้ไขสำหรับ ข้อ 184 นะครับในตอนท้ายเล็กน้อยนะครับ ก็คือ จากตรงนี้ เราได้ สมการคือ 171200 บวก 2093 tx เท่ากับ 837200 ลบ 20930 tx เนี่ย จากสมการตรงนี้เราย้าย tx มาไว้ด้วยกัน มันก็จะกลายเป็น 20930 ลบ 2093 เราจะได้ออกมาเป็น 18837 tx นะครับ และข้างนี้ย้าย 171200 ไปลบ นะครับ 837200 เราจะเหลือเป็น 666000 จากตรงนี้เราย้าย tx นะก็คือเอาไปหารกัน เราจะได้ tx ออกมามีค่าเท่ากับ 35.36 องศาเซลเซียส นะครับ 179 บอกว่า ถ้าผิวหนังมนุษย์นะครับ มีพื้นที่รวมประมาณ 1.2 ตารางเมตร นะครับ ความหนา 3 มิลลิเมตร มีสภาพนำความร้อน K ก็คือ 0.2 วัตต์ต่อเมตรต่อเคลวิน ถ้ามนุษย์มีอุณหภูมิร่างกาย เป็น 37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิภายนอกคือ 20 องศาเซลเซียส ให้หาอัตราการไหลของความร้อนที่ผ่านผิวหนังของมนุษย์ นะครับ จากสมการ นะครับ heat flux เท่ากับ delta Q ส่วนด้วย delta T เท่ากับ ลบ K A delta T หารด้วย delta L เราก็มีข้อมูลครบทุกอย่างแล้ว เราก็สามารถ แทนค่าเข้าไปได้เลย นะครับ ก็คือ H ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ K ก็คือ 0.2 วัตต์ ต่อเมตร ต่อเคลวิน นะครับ <coughs> คูณด้วย พื้นที่ก็คือ 1.2 ตารางเมตร ความแตกต่างของอุณหภูมิก็คืออุณหภูมิภายนอกคือ 20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิภายในก็คือ 37 องศาเซลเซียส นะครับ หารด้วย delta L ก็คือความหนาของผิวหนัง ก็คือ 3 มิลลิเมตร หรือ 3 คูณ 10 กำลังลบ 3 เมตร นะครับ คูณออกมาเราก็จะได้ heat flux สำหรับกรณีนี้กดเครื่องคิดเลขดูนะครับ เราก็จะได้ 1,360 วัตต์ เรื่องที่เกี่ยวกับความร้อนอีกอันหนึ่งก็คือ กรณีที่วัตถุที่เราสนใจเนี่ย รับพลังงานไปแต่ไม่ได้เกิดการเปลี่ยนสถานะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนื่องจากพลังงานความร้อนจะมีค่าตามสมการนี้ก็คือ m C delta T เมื่อ m คือมวลของวัตถุหรือสาร ที่เราสนใจ C เนี่ยเราเรียกว่า ค่าความจุความร้อน นะครับ ของ สารที่สลายหรือภาษาอังกฤษคือ specific heat นะครับ ส่วน delta T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปของสาร ในที่นี้หมายความว่าสารทั้งก้อน เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิไป พิจารณาตัวอย่างการคำนวณนะจะได้เข้าใจกันนะ โจทย์บอกว่า ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ย นะครับ นักวิ่ง ที่หนัก 65 กิโลกรัม นะครับ มวลทั้งก้อน 65 กิโลกรัม สร้างความร้อนภายในร่างกายคือ 85 คูณ 10 กำลัง 5 จูล อันนี้คือพลังงานความร้อนที่เกิดขึ้น ถ้าความร้อนนี้ถูกถ่ายเทสู่ภายนอกทั้งหมด เนี่ย โดยปกติจะถูกถ่ายเทออกไปจากการไหลเวียนโลหิตแล้วก็ การนำความร้อนและการพาความร้อนของอากาศแต่ถามว่า <coughs> ถ้าความร้อนเนี่ยไม่ได้ถูกพาออกไปเลย ร่างกายเราเก็บไว้หมดเลย ถามว่าอุณหภูมิของร่างกายจะสูงขึ้นเท่าไหร่ ก็ จาก Q เท่ากับ M C delta T ถ้าสมมติกำหนดให้ นะฮะ ค่าความจุความร้อนของร่างกายมนุษย์มีค่าประมาณ เนี่ย มีค่าประมาณ 3.47 คูณ 10 กำลัง 3นะฮะ จูล ต่อ กิโลกรัม ต่อเคลวิน เนี่ยความจุความร้อนจะมีหน่วยแบบนี้นะครับ นั้นเราก็จะได้ จากสมการนี้ เราจะได้ว่า เดลต้า T ก็จะมีค่าเท่ากับ Q หารด้วย M C แทนค่าเข้าไปเนี่ย Q คือ 8.0 คูณ 10 กำลัง 5 จูล M ก็คือ 65 กิโลกรัม C คือ 3.47 คูณ 10 กำลัง 3เนี่ย จูลต่อ กิโลกรัมต่อเคลวิน นั้นเราก็จะได้เดลต้า T จากกรณีนี้ออกมามีค่าเท่ากับ 3.55 องศาเซลเซียส ซึ่งถ้ามนุษย์เรามีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 3.55 องศาเซลเซียส ก็คืออุณหภูมิประมาณ 40 องศาเรา อาจจะตายได้นะ ช็อกตายได้ นั้นต้องระวัง สมการที่เกี่ยวข้องกับความร้อนซึ่งเมื่อกี้เราได้ยกตัวอย่างแล้ว นำไปใช้แล้วในข้อ 178 นะครับ นั่นก็คือ สมการความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะ ก็คือ delta Q เท่ากับ M L เมื่อ M คือมวล เนี่ย ของวัตถุหรือสาร ที่เราพิจารณา มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วน L ก็คือภาษาอังกฤษคือคำว่า latent heat หรือ ความร้อนแฝง ของการเปลี่ยนสถานะ นะครับก็จะมีค่าขึ้นอยู่กับชนิดของสาร แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นการเปลี่ยนสถานะจากไหน จากของแข็งเป็นของเหลว จากของเหลวเป็นของแข็ง จากของแข็งเป็นก๊าซหรือจากก๊าซเป็นของแข็ง โทษทีหรือจากก๊าซเป็นของเหลว นะครับ ตัวอย่างการคำนวณ นะโจทย์บอกว่าไอจุกนะครับ เทน้ำชา 100 ซีซี นะครับ ใส่ในแก้วใบใหญ่ ซึ่งเป็นฉนวน กันความร้อนอย่างดี และเอาไปให้หลวงชาดื่ม นะน้ำชาเนี่ยมีอุณหภูมิที่ 80 องศาเซลเซียส นะหลวงชาบอกน้ำชามันร้อนไป อยากให้มันเย็นลงหน่อย หลวงตาก็เลยเอาน้ำเย็น 4 องศาเซลเซียส เติมเข้าไปสัก 90 ซีซีเกือบครึ่งหนึ่ง ครึ่งครึ่ง เนี่ย ก็จะได้อุณหภูมิน้ำชาที่อุณหภูมิเหมาะสม ถามว่า อุณหภูมิของ สุดท้ายของน้ำชาควรจะมีค่าเท่าไหร่ นะ ก่อนอื่นเราต้องรู้คร่าวๆก่อน น้ำ นะครับ น้ำ1 ซีซีเนี่ย นะครับ จะมีมวล1 ซีซีก็คือมาจากคำว่า1 cubic centimeter หรือลูกบาศก์เซน นะมีมวล 1 กรัม นะ ดังนั้น น้ำ100 ซีซี ก็จะมีมวลเท่ากับ 100 กรัม หรือ 0.1 กิโลกรัม ในกระบวนการนี้คืออะไรครับ กระบวนการนี้คือเรามีน้ำ นะครับ 100 ซีซี ที่อุณหภูมิ 80 องศา เอามาผสม กับ น้ำเย็น นะครับ ที่อุณหภูมิ 4 องศา ปริมาณ 90 ซีซี พอน้ำผสมกันแล้วเนี่ย น้ำเย็นก็จะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น เดลต้า Q ส่วนน้ำร้อนก็จะมีอุณหภูมิลดลง นะเสียพลังงาน delta Q2 ไปเจอกันตรงกลางที่อุณหภูมิ T X เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ นะแต่ keyword สำคัญคือ พลังงานความร้อน ที่เพิ่มขึ้นในน้ำเย็นต้องเท่ากับ พลังงานความร้อนที่สูญเสียไปในน้ำร้อน นะครับ เพราะว่ามันเอามา mix กันใน จาก สมการ Q เท่ากับ mc delta T นั้นเราจะได้ delta Q 1 เท่ากับ delta Q 2 delta Q 1 ก็คือพลังงานความร้อนที่เพิ่มขึ้น ของน้ำเย็น ก็คือเอามวลของน้ำเย็น นะ มวลของน้ำเย็น คูณกับค่าความจุความร้อน คูณกับ delta T ที่เพิ่ม ต้องมีค่าเท่ากับ มวลของน้ำร้อน คูณกับค่าความจุความร้อน คูณกับ delta T ที่ลด เห็นว่าน้ำอยู่ในสถานะเดียวกัน คือเป็นน้ำเหมือนกันดังนั้น ค่าความจุความร้อนตัดกัน นะครับ แทนค่า นะครับ มวลของน้ำเย็นก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ 90 ซีซี หรือ 0.09 90 กิโลกรัม เดลต้า T ก็คือ อุณหภูมิท้ายคืออุณหภูมิที่เราต้องการจะหายังไม่รู้ อุณหภูมิตั้งต้นคือ 4 องศาเซลเซียส มวลของน้ำร้อนคือ 100 ซีซี หรือ 100 กรัม หรือ 0.1 กิโลกรัม คูณกับอุณหภูมิที่ลดลง นะครับ <coughs> อุณหภูมิที่ลดลง นะครับ ก็เปลี่ยนจากอุณหภูมิ 80 องศา เซลเซียส ไปหาอุณหภูมิ TX นั้นจากตรงนี้จัดรูปสมการเราจะได้สมการคือ 0.09 Tx ลบ 0.09 คูณ 4 เท่ากับ 0.1 คูณ 80 ลบ 0.1 Tx จัดรูปสมการใหม่อีกทีหนึ่งเราจะได้ 0.19 Tx เท่ากับ 8 บวก 0.36 นะตรงนี้เหลือนิสิตน่าจะกดเครื่องคิดเลขเองได้แล้ว เราจะได้ Tx เท่ากับ 44 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ 44 องศาเซลเซียสก็เป็นอุณหภูมิน้ำอุ่นนะครับ ที่เราสามารถดื่มได้นะครับ ตัวอย่างข้อถัดไปข้อ 184 โจทย์บอกว่ามีน้ำแข็ง 5 กิโลกรัม อุณหภูมิลบ 4 องศาเซลเซียส ถ้าเรามาผสมกับน้ำชาที่มันอุ่น อุณหภูมิ 5 ปริมาณ 5 ลิตร อุณหภูมิ 40 องศานะครับ ให้หาความร้อนที่ทำให้น้ำแข็งเพิ่มจากลบ 4 องศาเซลเซียสเป็นน้ำแข็งอุณหภูมิ 0 องศานะครับ ช่วงนี้คือเป็นการเพิ่มอุณหภูมินะครับ โดยไม่เปลี่ยนสถานะ งั้นเราใช้สมการก็คือ Q เท่ากับ M C ของน้ำแข็ง คูณด้วยเดลต้า T จากตรงนี้นะครับ M คืออะไรครับ โจทย์คือน้ำแข็งก็คือมวล 0.5 กิโลกรัม เดลต้า T เนี่ยก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจากอุณหภูมิสุดท้ายคือ 0 องศา อุณหภูมิตั้งต้นคือลบ 4 องศา ดังนั้นเดลต้า T ก็เท่ากับ 4 องศา ลองหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนิสิตจะพบว่าความจุความร้อนของน้ำแข็ง นะจะมีค่าประมาณ 2,100 2.1 คูณ 10กำลัง3 จูล ต่อกิโลกรัมต่อเคลวิน นะครับ นั้นจากนี้เราแทนค่าเข้าไปเราจะได้ Q ในขั้นตอนที่ 1 ของเราเนี่ย ก็คือการที่ทำให้น้ำแข็งอุณหภูมิเพิ่มขึ้น นะครับ ก็จะมีค่ามวลคือ 0.5 กิโลกรัม C คือ 2,100 นะครับ จูล ต่อ กิโลกรัมต่อเคลวิน <coughs> เดลต้า T ของเราคือ 4 องศา เซลเซียสหรือ 4 เคลวิน นะ จากนี้เรากดเครื่องคิดเลขมาจะได้ Q ในขั้นตอนที่ 1 ก็คือ 4,200 จูล นะครับ ถ้าเรามาผสมกันเนี่ยเนาะจากโจทย์เราน้ำแข็งผสมกับน้ำ เนี่ยขั้นถัดไปให้ลองคำนวณที่ว่า น้ำแข็งถ้ามันหลอมเหลวหมดเนี่ยมันต้องใช้พลังงานความร้อนเท่าไหร่ นะครับ เราก็ นะครับ น้ำแข็ง0องศาเปลี่ยนเป็นน้ำ0องศาเนี่ย ใช้พลังงานก็คือ Q เท่ากับ ml เมื่อความร้อนแฝงของการหลอมเหลว นะ ของน้ำเนี่ย มีค่าเท่ากับ 3.34 คูณ 10กำลัง3โทษที คูณ 10กำลัง5 จูล ต่อ กิโลกรัม ดังนั้น พลังงานความร้อน ในขั้นตอนที่ 2 อันเนี้ย ก็จะมีค่าเท่ากับ มวลของน้ำแข็ง ทั้งก้อนก็คือ 0.5 กิโลกรัม คูณกับความร้อนแฝงก็คือ 3.34 คูณ 10 กำลัง 5 จูลต่อกิโลกรัม ได้พลังงานความร้อนในขั้นนี้มีค่าเท่ากับ 1.67 คูณ 10 กำลัง 5 จูล นะครับ พลังงาน 2 ขั้นตอนนี้ ถามว่าของเหลวสุดท้ายจะมีอุณหภูมิเท่าไหร่ ย้อนกลับมาดูโจทย์ของเราอีกทีหนึ่ง โจทย์เราบอกว่าเรามีน้ำร้อนนะครับ ปริมาณ 5 ลิตร หรือ 5 กิโลกรัมนะอยู่ที่อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส เอามาผสมกับน้ำแข็ง 0.5 กิโลกรัม ที่อุณหภูมิ -4 องศาเซลเซียส กระบวนการของเราก็คือนะครับ น้ำร้อนเนี่ยอุณหภูมิลดลง ไปเป็นอุณหภูมิ TX เราสันนิษฐานว่ามันยังเป็นน้ำอยู่นะครับ น้ำแข็งนะครับ ละลาย เปลี่ยนเฟส โทษที น้ำแข็งอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะกลายเป็นน้ำแข็งที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส เสร็จแล้วก็ใช้ในพลังงานในการเปลี่ยนเฟสนะกลายเป็นน้ำนะที่อุณหภูมิเซลเซียสเช่นกัน เสร็จแล้วก็ต้องใช้พลังงานอีกอันหนึ่งนะในการเพิ่มอุณหภูมิจนกลายเป็นอุณหภูมิ TX นี่คือกระบวนการทั้งหมดนะนั่นคือพลังงานความร้อนที่เพิ่มขึ้น เท่ากับพลังงานความร้อนในวัตถุที่ลดลง นะ อุณหภูมิส่วนที่เพิ่มก็ประกอบด้วยพลังงาน Q1 บวก Q2 บวกพลังงานในการที่ทำให้น้ำ นะ อุณหภูมิเพิ่มขึ้น กับ มวลของน้ำอุ่น นะ และทำให้อุณหภูมิ ลดลง นะ ค่าความจุความร้อนของน้ำ นะมีค่าเท่ากับ 4.186 นะหรือ 4,186 จูลต่อ กิโลกรัมต่อ เคลวิน นะครับ งั้นเรา ได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเราก็แทนค่า ในการคำนวณ Q1 เราคำนวณมาจากตอนที่ 1 แล้วได้ 4.20 คูณ 10 กำลัง 3 นะครับ จูล Q2 ของเราคือ 1.67 คูณ 10 กำลัง 5 จูล พลังงานที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นก็คือ มวล 0.5 กิโลกรัม ความจุความร้อนของน้ำคือ 4,186 จูล ต่อกิโลกรัม ต่อเคลวิน นะ เดลต้า T ก็คือ ลบตรงนี้ไปก่อน เดลต้า T ก็คือ TX ที่เราต้องการจะหาลบจากอุณหภูมิตั้งต้นคือ 0 องศาเซลเซียส ทั้งหมดนี้ต้องมีค่าเท่ากับ มวลของน้ำ ก็คือ 5 กิโลกรัม คูณกับความจุความร้อนก็คือ 4,186 จูลต่อ กิโลกรัมต่อเคลวิน อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือจากอุณหภูมิ 40 องศาไปเหลืออุณหภูมิ Tx ที่เรายังไม่รู้ จากนี้เราก็จะได้สมการออกมาทางด้านซ้ายก็จะมีค่าเป็น 171200 นะครับ บวก 2093 Tx เท่ากับ 837200 ลบ 20930 Tx ขอแก้ไขสำหรับข้อ 184 นะครับในตอนท้ายเล็กน้อยนะครับ ก็คือ จากตรงนี้เราได้สมการคือ 171200 บวก 2093 Tx เท่ากับ 837200 ลบ 20930 Tx เนี่ย จากสมการตรงนี้เราย้าย Tx มาไว้ด้วยกัน มันก็จะกลายเป็น 20930 ลบ 2093 เราจะได้ออกมาเป็น 18837 Tx นะครับ และข้างนี้ย้าย 171200 ไปลบนะครับ 837200 เราจะเหลือเป็น 666000 จากตรงนี้เราย้าย Tx นะก็คือเอาไปหารกัน เราจะได้ Tx ออกมามีค่าเท่ากับ 35.36 องศาเซลเซียสนะครับ